ต่อไปเป็นในส่วนการรีวิวซามูไรนะครับมาถึงท่าไม้ตายก่อนเลยครับจะได้ลด defense บอสเลยครับนี่เจอเพลงดาบล่องนภานาคาสุริจักรนพเสียนไปหนึ่งจังหวะครับเอาดิพายุเหรอแล้วยังไงใครแคร์เรามาดิเอาดิ โอ้โหเราโดนแรงมากนะครับแต่ก็ damage แรงครับบอกเลย damage นี่ถึงใจแน่นอนนะใครชอบ damage นี่ต้องเล่นแน่นอนนะครับ แล้วท่าฟันนี่โคตรหล่อเลยเพลงดาบนาคาสุริจักรนพเสียนจ้าดาบล่องนภาวายุวาตะ โอ้ยกู สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga วันนี้เป็นซามูไรแล้วโอ้ยโอ้ยเคนชินบัตโตไซโอ้โหนี่เพลงดาบล่องนภากูฟันต้นไม้ทำไมเนี่ยใช่ นี่โอ้โหเป็นไงนี่ถ้าไม่ตายก่อน ดาบมังกรทะยานฟ้านี่วายุวาตะนี่มีท่าคลื่นนะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า ดาบมังกรทะยานฟ้าอ้าวท่านี้ใช้ไม่ได้นะแต่ว่าทุบนี่ เดี๋ยววิธีใส่โค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับกดซ้ายบนก่อนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกดขวากลางครับขออภัยครับหลายเกมจัดกดคำว่าตั้งค่าแล้วกดคำว่าบัญชีกดคำว่าแลกแพ็คครับ หมีรวมโค้ดไปอยู่ข้างล่างนะ โค้ดแรกอ่ะกับ 2-3 โค้ดแรกข้างบนอ่ะใช้ได้เพราะว่าเป็นโค้ดใหม่หมดวันที่13แต่ว่าถ้าเป็นโค้ดเก่าอันนี้เพื่อนๆต้องไปคัดเองนะครับมีคัดไม่ได้มัน50กว่าโค้ดอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็หมดแล้วส่วนใหญ่ก็หมดแล้วแต่ว่าบางโค้ดก็ใช้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอก skill ซามูไรควรอัพอะไรแล้วก็การเล่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นในส่วน skill ของ Lancer ด้วยแต่ว่านี้หมีย้ายสายมาเล่นเรียบร้อยแต่ว่า หมีมีย้อนให้ดูด้วยนะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ากำลังจะเริ่มมาเล่นใหม่วันนี้นะครับเพราะว่าเคนเซหรือว่าซามูไรนะครับมีแนะนำว่าให้ไปเล่น save ใหม่ครับก็คือ138นะครับ หรือว่าจะไปเล่น save เก่าก็ได้แต่ว่าคนไทยเยอะจริงๆคือ save มีอยู่ S3 มา S3 มาเยอะนะแต่คือเดี๋ยวนี้คนย้ายไปเล่น save ใหม่กันเยอะเพราะว่าถ้ามา S3 มัน lag นะมีก็เลยแนะนำว่าถ้าเล่นใหม่จริงๆมา S138 เลยดีกว่า save ใหม่นะครับ โค้ดมีทิ้งไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆลองไปใส่ได้มันเยอะมากหมีไม่สามารถคัดได้นะครับ แต่ถ้าใครช่วยคัดได้ก็มาพิมพ์บอกหน่อยอันไหนอันนี้ใช้ไม่ได้อันนั้นใช้ไม่ได้จะดีมากนะครับ นี่เราก็เข้ามาแล้วเคนเซซามูไรพเนจรเคนชินนั่นเองนะครับผู้ชายกับผู้หญิงโหซามูไรหมีว่ายังไงต้องผู้ชายวะ เราก็สามารถแต่งตัวได้เลยนะครับ กูตลกแดกแล้ว <laughs> มันตั้งชื่อหาเจอรี่ก็ได้มาพี่เจอรี่ นี่เรามาแล้วแต่ว่าท่าเรายังไม่ครบนี่โอ้โหดูท่าก่อนดูท่าก่อนเฟี้ยวฟ้าวอ่ะจับจับนี่โอ้โห
พยายามทำลายหมู่บ้าน เดี๋ยวข้า
ยังรอเลย
อย่าให้เจ้าตัวโตหนีไปได้ ตามมันไป
เดี๋ยวรีวิวให้ดูแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวตัวหลักหมีคงไปเล่นซามูไรนะเพราะว่าเริ่มเบื่อหอก
ยอดเลยแกอัญเชิญมังกร
ถามว่าใครเก่งกว่ากันเหรอหมีก็ยังให้หอกอยู่ดีเพราะว่าซามูไร skill มันแรงมากแต่ cooldown โคตรนานเลย มันจะไม่เหมือน Lancer ครับ skill มันจะแบบ cooldown น้อยมันต่อเนื่องกว่าเยอะอะประมาณนี้นะอันนี้แล้วแต่คนชอบอะ โหแต่ซามูไรเท่มากครับบอกเลยตรงนี้จังหวะนี้นะกระโดดชอบอันนี้โอ้โหบินมาพับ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  เดี๋ยวรีวิวแค่นี้ก่อนเลยถ้าเราเกือบครบแล้วครับแต่ก็ยังไม่ครบนะ หุยา วิชา ดาบพาปัตตภีคือนี่นะคะสุริจักรนพเสียนตีมาแบบเคนชินเลยนะครับเพลงดาบลองนะพระอะไรเอาเราโอ้มีไปดูการหลบของเรากันอย่างรอเลยคนอื่นเขากิ้งเห็นนะเราชอบนี่ วิชานาพาสุริจักรนพเสียนยาดาบพาบังกรดาบบังกรสวรรค์ดาบลงนภาคือนี่โอ้โหความหล่อนี่บังกรถึงก็ต้องเสี่ยวซ่านเลยนะครับ อ่ะก็สำหรับใครที่มาเล่นใหม่ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ แลกแพ็คครับนี่ใส่รหัสตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Lancer นะครับแล้วเดี๋ยวมีจะแปะ skill ของซามูไรต่อนะครับแต่ว่าอันนี้ Lancer มีน่าจะเล่นอยู่แค่นี้แหละพอแล้วขี้เกียจ พยายามเน้นค่า โบนัสตัวคูณนะครับแล้วก็โบนัสโอกาสติดคีย์นะครับอันนี้ดาคายหมีใส่ตามนี้นะครับเผื่อใครยังเล่นหอกอยู่เนาะ รอไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปเป็นในเรื่อง skill Lancer นะครับผมก็น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วเน้นถ้าอัพนี้ถ้าเน้นอัพ skill เอาไอ้นี่ครับพายุหมุนแล้วก็เป็นในส่วนท่าแทงนะครับ เสร็จแล้วเป็นในส่วนสายโจมตีก่อนเลยของ Lancer นะครับนี่มีอัพตามนี้เลยนี่ หอกเต็มไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาหมุนเต็ม แต่ว่าเดี๋ยวหลักๆคือที่ต้องเน้นจริงๆจะเป็นในส่วน skill เนี่ยครับนี่เน้นdefense break defense break ก็คือเวลาเราจิ้มไปเนี่ยเกาะบอสนะครับเพื่อนๆเห็นเกาะบอสไหม มันจะลดเร็วกว่าเยอะเลยให้เพื่อนๆอัพไอที่ขึ้น defense break อะทุกอันเลยเพราะว่าจะเป็น skill ไหนมันก็ต้องพยายามให้มันลดเร็วที่สุดนะครับนี่อย่างเงี้ย นี่อันนี้เป็นท่าพุ่งนะครับก็โจมตี defense break บอสเดี๋ยวมีกดไปทีละอันเลยนะครับ อันนี้เมื่อสลับกระบวนการโจมตีก็คือจากป้องกันไปแนวโจมตีนะครับ ก็จะได้ P Attack นะครับ ก็อันนี้เป็นสายโจมตีเราก็เน้นแต่ Attack ไปเลยนะครับ นี่แต่ติดคีก็บวก Attack นะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วก็อย่าลืมมาอัพอันนี้ด้วยนะครับ เวลาใช้ท่าไม้ตายสร้างเกาะตายยากดีครับ ประมาณนี้นะต่อไปเป็นในส่วนสายแท้งนะครับ สายแท้งหมีตามนี้เลย สายแท้งหลักๆก็ไปเน้นสะท้อนครับ แล้วก็เป็นในส่วน Defense Break เหมือนกัน เพราะว่าสายเรามันไม่ได้เน้น damage มากนะ ขอให้ยืนได้ ท่านี้ต้องอัพเต็มนะครับเนี่ย เมื่อถูกการโจมตีจะลด damage อันนี้ดีมาก เหมือนติดบล็อกอะ7ลด7.5ถึกนะครับ เหมือนเดิมนะ พยายามเน้น skill Defense Break นะครับ เพราะว่า ตัวเราสายแท้งนี่หลักๆ ก็อันนี้อัพเต็มเลยเวลาใช้ท่าไม้ตาย ตัวเราสายแท้งเนี่ยหน้าที่ก็คือทำให้บอสล้มให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามยืนให้นานนี่ท่านี้อัพเต็มเลยครับ เมื่อสลับกระบวนการป้องกันเห็นไหมจะทำให้ค่า HP เท่ากับ 12% ของ HP 4 วินาที อันนี้ดีนะครับ อันนี้จำเป็นเลยแท้ง อันนี้เป็นท่าสะท้อนก็ควรเต็มนะครับ แค่ยืนโล่เก๊กหล่อๆแค่นี้เขาก็ตายแล้วประมาณนี้นะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแค่นี้ครับ นี่จบไปในส่วน Lancer นะครับผมก็ของใส่ก็พยายามเน้นเนี่ยครับ นี่ P Attack Strength Con ความถนัดไอ้แล้วแต่เพื่อนๆเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนซามูไรกันต่อ ต่อไปเป็นในส่วนช่องทางการเติมถูกนะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วแล้วอยากเปลี่ยนเป็นเคนเซนะ จริงๆมันมีวิธีเอาทองไปเปลี่ยนเป็นเพชรลุงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่รีบ ก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ วิธีซื้อให้ถูกลงก็ ปกติมันจะราคาอยู่ที่ 599 ใช่ไหมครับให้เพื่อนๆซื้อแพ็คอันนี้ครับ นี่ แพ็คอันที่2เลยเห็นไหมครับ มันจะลดราคาลงเยอะเลยเหลือแค่ 299 นะครับ ก็คือซื้อ 299 มันจะได้ 982 อัน ก็ ซื้อตรงนี้เสร็จแล้วก็ค่อยมาซื้อ 29 บาทต่อประมาณนี้นะครับ เวลาก่อนใช้เห็นบ้างเพื่อนๆกดซื้อแพ็คแล้วกดคำว่าใช้เลยครับเห็นบ้างมันจะลดเหลือแค่199 บาทเองเฮ้ยมาลดนี่ครับเห็นบ้างงบประมาณหมีจะใช้แค่ประมาณ199 บาทกับ29 บาทซึ่งถูกมากเลยครับก็ประมาณ200 กว่าบาทเองนะสำหรับคนที่ไม่อยากไปเล่นเซฟใหม่ไม่อยากปั่นเลเวลนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้แพ็ค2,000แพ็คลุง2,000แต่มันมีวิธีหานะเพื่อนๆก็ ลงที่ตลาดครับแล้วกดคำว่าซื้อขายทองเอาทองไปขายได้เลยฮะมียังมี5ล้านนะครับ ต่อไปวิธีการซื้อถูกครับตอนนี้จะมีในช่วงกิจกรรมนะครับเพื่อนๆสามารถมากดซื้อได้ช่วงกิจกรรม อยู่ไหนฮะ อ๋อตะกี้ปะ มีทำได้ว่าแถวๆนี้แหละ อยู่นี่ครับนี่กิจกรรมนะครับเพื่อนๆสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ ในราคาที่ 2,000 เท่านั้นเองเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อแบบเป็นบาทจะ 1,990 อันนี้ถือว่าแพงมากนะใครจะซื้อคิดดูดีๆก่อน มาเติมตามวิธีหมีเสียแค่200กว่าๆดีกว่านะครับแล้วก็เป็นในส่วนอะไรต่อ เป็นในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อที่ร้านเนี่ยมันจะขายอยู่ประมาณ 3,000 เพชรลุงอันนี้ถือว่าแพงครับมาซื้อตรงนี้ดีกว่าหมีก็จะซื้อเลยไปเปลี่ยนคลาสว่านี่เราจะเป็นเคนเซแล้วเราจะวางหอกไปถือดาบคาตาน่าแทนแล้วเราอยากรอ นะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้ เสร็จแล้ว กดใช้เลยครับนี่มันก็จะเดินทางไปให้เราเองเลยนะครับอัตโนมัติเลยกันเลยทีเดียวเรามาถึงเปลี่ยนคลาสแล้วครับเราก็กดเลือกเลยนี่ก็จะมีให้เราในส่วนเลือกนะครับ ก็ให้แน่นอนครับว่าเราก็ต้องเป็นเคนริวเคนอะไรเนี่ย เคนริวเคนเหรอไม่ใช่มันเคนริวเซไม่เหรอไม่อะไรเรียกว่าซามูไรดีกว่าเท่ดีนะครับ คลาสที่คนแนะนำอันนี้ไม่แนะนำธนูนะครับส่วนใหญ่จะไปเล่นในนี่กัน Dancer เนี่ยบอกเลยว่า OP ครับแต่ว่ามีจะบอกว่าเคนเซก็ OP อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะ นี่เราสามารถกดดู skill ได้ครับนี่ Base Master โอ้โห ทำไงต่อครับก็กดเปลี่ยนคลาสเลยครับเฮ้ยเราจะเปลี่ยนคลาสแล้วอ้าว เราต้องมีช่องที่สำรองก่อนนะครับประมาณ10ที่นะครับแต่เนื่องจากว่าหมีรวยจัดก็เลยกดรีตรงนี้เอาไม่เกี่ยวนะ อยากจะเปิดอยู่แล้วครับ โอ้โหอันนี้ ขอนี่เลย กดเปลี่ยนใหม่ครับ เคนริวเคนขอเรียกซามูไรดีกว่าครับเราก็กดสามารถกดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับเราทำไงต่อก็เข้ามาเดิมเลยครับ นี่โอ้โหเป็นซามูไรแล้วโอ้เห็นไหมท่าทางจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ น้องก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอ้โหเป็นซามูไรแล้วซึ่งถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเล่น Lancer อยู่แล้วก็สามารถเอาของเอาพวกดาคายอะไรอย่างอื่นมาใส่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นส่วนในของใส่นี่ก็ยังใส่ได้อยู่เห็นไหม เพราะว่าของ Lancer กับ ซามูไรมันใส่ด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมมันจะปรับคลาสให้เป็นไอ้นี่ทันทีเลย เป็นในส่วนของซามูไรทันทีเลยครับก็คือเอาง่ายๆคือของ Lancer มันใส่กับซามูไรได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่ไปเลยแต่อาจจะเป็นในส่วนอาวุธต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าของ Lancer มันใช้หอกใช่ไหมล่ะ ฮะแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปกดรับจดหมายเดี๋ยวเขาจะมีแจกของทองเคนเซครบเลยนะ อันนี้หมีเพิ่งเห็นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมรับด้วยนะครับ นี่โอ้โหหมีได้ดาบแล้ว แต่อย่างอื่นมันสู้ของแดงไม่ได้นะครับเอ้ยได้ป่าวะ ไม่น่าได้อะ ใส่แค่ดาบก็พอครับนี่ดาบอย่างเท่เลย โอ้โหบวกไปเลย1,200เน้นๆเลยนะครับ ในส่วน skill ซามูไรนะครับ ก็เดี๋ยวมีอัพตามนี้เลยให้เราเน้น skill ที่มันเขียนว่า Defense Break ครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นแสงจันทร์สะบัดเงาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือท่านี้นะครับ แสงจันทร์สะบัดเงา ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราใช้เนี่ย เราอัพตรงนี้เต็มเนี่ย Defense Break ก็คือค่าหลอดเหลืองของบอสเนี่ยมันจะลดเร็ว คือเกมนี้ทำยังไงก็ได้ครับ ให้หลอดเหลืองของบอสเนี่ยหมดให้ไวสุดมันจะล้ม อันนี้ข้ามมาตรงนี้ครับ ต่อไปก็มา Defense Break นะครับ ของสยบเยามืดนะครับ คือท่านี้ พวก skill หมีอัพแค่1พอนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ point เหลือนะคนก็ค่อยมาอัพเต็มนะครับ แต่ว่าเราไปเปิด passive ให้หมดก่อนดีกว่า ต่อไปท่า Defense Break นะครับ ของดาบพริบตาคือดาบนี้นี่เองนะครับ คือเราพยายามอัพท่า Defense Break ของทุก skill ของซามูไรให้หมดเลยครับ มันจะได้ช่วยเบรกบอสให้ไวที่สุดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนท่า เปลวเพลิงนะครับ ซึ่งหมีก็จะอัพ Defense Break ตรงนี้นะครับ ต่อมาตรงนี้ก็ P Attack ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้อัพเต็มได้จะดีแต่ว่า point หมีไม่พอนะครับ มาอัพตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาอัพตรงนี้ ส่วนท่านี้ให้อัพเต็มเลยครับ อันนี้จะบวกแรงมาก อันนี้อัพไว้1ครับ อันนี้อัพไว้1เอาแค่ว่ากันตายพอประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาอัพตามนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เวลาใช้ท่าไม้ตาย จะลด crit res กับ defense ก็คือ crit res ก็คือทำให้มีโอกาสติด cri ง่ายกว่าเดิม แล้วก็ลด defense เป้าหมายด้วยนะครับทำให้เราฟาดแรงมากประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนท่าซ้ายเลยนะในฐานะเคนเซเมื่อใช้เปลวเพลิงสวนกลับเมื่อ parry damage จะเพิ่มขึ้นฟรีๆเลยนะครับ 12% เป็นเวลา8วิอันนี้ก็ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนรีวิวการเล่นกันเลยดีกว่านะครับหมีก็ไม่ได้ลงหอมานานแล้ว ไม่ได้เล่นนานมากนะเดี๋ยว ดาคายหมีใส่ของ Lancer เลยนะ ก็เน้น P Attack ครับ เน้นอัตราโบนัสคูณ damage อะไรพวกเนี้ยครับ อัตราคี damage อะไรแบบเนี้ย มันจะ ช่วยได้เยอะครับเนี่ยโบนัสตัวคูณทวี critical พวกนี้ทำให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เน้นแต่ดาคายที่มันบวกพวก P Attack HP Defense อะไรพวกนี้นะ ต่อไปเป็นในส่วนการรีวิวซามูไรนะครับ มาถึงท่าไม้ตายก่อนเลยครับ จะได้ลด defense บอสเลยครับ นี่เจอเพลงดาบล่องนภานาคาสุริจักรนพเสียนไปหนึ่งจังหวะครับ เอาดิพายุเหรอแล้วยังไง ใครแคร์เรามาดิ เอาดิ โอ้โหเราโดนแรงมากนะครับแต่ก็ damage แรงครับบอกเลย damage นี่ถึงใจแน่นอนนะใครชอบ damage นี่ต้องเล่นแน่นอนนะครับ แล้วท่าฟันนี่โคตรหล่อเลยเพลงดาบนาคาสุริจักรนพเสียนจ้าดาบล่องนภาวายุวาตะ โอ้ยกู <laughs> อย่าเพิ่งโม้ดูเลือดด้วยนะครับอย่างที่บอกตัวเราค่อนข้างนิ่มแต่เราแรงนะครับโอ๊ยโอ๊ยโอ้แปลงร่างก่อนครับไม่ไหวละ โดนทีหายครึ่งหลอดเลยกู ใส่ครับ มันแตกเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บซะหน่อยครับ เก็บเลือดเก็บเลือด วายุวาตะ ดาพานภาเอ้ยเอ้ยเทนชินไอ้ครูเคนชินเกือบครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้สถานการณ์ล่อแหลมมากหลบซะหน่อยครับเดี๋ยวเราพายุหมดก่อนครับ แล้วเราจะเข้าไปใส่เพลงดาบลงนภานาคาสุริจักรนพเสียนจ้า เฮ้ยหลบนะครับเคนชิน โอ้โหมันก็สร้างเอาสร้างแกตายเถอะวายุวาตะย่าชิงโอ้โหเป็นไงท่าอย่างหล่อดาบอย่างเท่นะครับ ก็เป็นการรีวิวซามูไรหรือเคนเซนะครับเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจเอาแต่ด้วยส่วนตัวหมีรู้สึกว่า Lancer โกงกว่าเพราะว่า Lancer มันถึกกว่าเยอะ แล้ว damage ของ Lancer มัน cooldown มันน้อยครับ cooldown มันน้อยนะ cooldown มันน้อยกว่าเยอะคือมีรู้สึกว่าเคนเซบางที cooldown มันเยอะใช้ท่าอาจจะไม่ต่อเนื่องแต่ว่าแต่ละท่าคือหนักครับแต่ละท่าคือหนักมากแล้วก็เท่มากนะครับ อันนี้เพื่อนลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับขอให้คนเล่นเกม Draconia Saga อย่างมีความสุขนะครับ